ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับ แก้ว่าอีเมลของเรานะครับ สมัครเยอะเกินไปนะครับ แล้วทีนี้มันให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนาะทีนี้มันคือมันยืนยันไม่ได้ ทีนี้ผมก็จะมาสอนแก้นะ ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ Play Store ทุกคนนะครับมาที่ช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า browser Kiwi นะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับกดติดตั้งครับผมแล้วก็กดเปิดได้เลยครับ ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ช่องค้นหาของแอป Browser Kiwi นะครับให้ทุกคนนะครับมาที่ช่องค้นหาทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนะครับเขียนคำว่าสมัคร Gmail ครับ ทีนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาครับมาหาตรงคำว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ตรงนี้นะครับให้ทุกหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับสมัครตามปกติได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดข้ามได้เลยครับทีนี้นะครับมันก็จะได้แล้วเนาะทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับมากดตรงรูปบัญชีเนาะทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับกดแท็บลงมาครับ แล้วก็กดเพิ่มบัญชีนะนะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้วางอีเมลนะครับ ที่เราสมัครไว้ตะกี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราสมัครไว้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะถามว่าให้เราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมนะครับ ก็ให้ทนเลื่อนมาครับ แล้วมากดข้ามนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับ กดฉันยอมรับนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นบัญชีที่เราสมัครไว้แล้วนะครับผมแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม